มันไม่ดีอย่างที่เห็นภายนอกดูเหมือนดี แต่ภายในเนี่ยมันไม่ดี มันมีแต่ทุกข์ มันมีแต่กิเลส เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมาปฏิบัติเพื่อที่จะ ลดละกิเลส ขัดเกลาจิตใจของเรา พัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้น ให้ละเลิกกิเลสให้ได้ ต้องบอกเลยว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้น ทุกข์น้อยลง ต้องปฏิบัติเองเห็นเองจึงจะรู้นะคะบอกกันอย่างนี้ไม่ได้ต้องลงมือปฏิบัติพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง สิ่งสำคัญต้องเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิก่อน คือมีความเห็นที่ถูก เห็นที่ถูกว่าการปฏิบัตินี้เชื่อว่าการปฏิบัตินี้ช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ นะคะต้องเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิ เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิแล้วเราก็จะมีความพอใจที่จะอยากปฏิบัติ เพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยต้องอาศัยความตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจเราจะปฏิบัติไม่ได้นะคะต้องอาศัยความตั้งใจและความเพียรพยายามสำหรับคนรุ่นใหม่ ถ้าได้เริ่มทำซะตั้งแต่บัดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นจะทุกข์น้อยลง